สวัสดีค่ะย้งนะคะ ปกติเป็นคนชอบกินขนมชอบกินของหวานตลอดเวลา เอ่อจนทำให้ตอนนี้รูปร่างตัวเองมีแบบชั้นไขมันตรงหน้าท้องแบบอ้วนมาก ทั้งแขนทั้งขาอะไรเงี้ย แล้วก็พอมารู้ตัวอีกทีนึงก็ต้องควบคุมอาหารแล้วก็เอ็กซ์ไซส์แต่มันก็ไม่มีอะไรที่แบบทำให้ทุกอย่างมันลง วันนี้ก็เลยมาพบสินค้าตัวหนึ่งของ SASUNSA คือรับคำท้า ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดีมาก สำหรับคนที่ต้องการลดหุ่นและกระชับสัดส่วน งั้นเรามาลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม รสชาติดีมากกินง่ายด้วยค่ะ อร่อยค่ะ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบย้งอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ SASUNSA ไปภายในหนึ่งเซต ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ดีมาก ยอดมาก คือชอบมากค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เอวหาย ต้นขาหาย ต้นแขนหายไป ปกติเป็นคนไม่มีเวลาออกกำลังกาย ทำแต่งาน จนเพื่อนๆทักว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงแบบผอมแล้วก็ได้ดูดีขนาดนี้ เอ่อ side effect ก็ไม่มี ไม่มีการปวดหัว ทุกอย่างปกติใช้ชีวิตประจำวันได้ดีเป็นปกติ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ SASUNSA นะคะ ที่ทำให้ย้งได้มีรูปร่างในขนาดนี้ มัน work มากค่ะ